ผมขอบคุณจริงๆนะครับด้วยหัวใจ กับ ทุกคลิปที่ออกไป คนเคยถามและเข้าใจว่าอาจารย์บับมีช่อง ผมไม่มีช่องนะ ไม่มี channel channel ออกเสียงไม่ค่อยถูก ใน YouTube ไม่มีเลยเขาไปทำหมดเลย ขอบคุณมากๆญะซาฮุมุลญะซากุมุลลอฮุค็อยรอน ถ้าไม่ใช่อัสบาบของบรรดาทีมงานตัดต่อเหล่านี้นะครับพี่น้อง ผมก็จบบรรยายที่อิสลามแล้วก็กลับบ้านนอน กรนตัวใครตัวมัน วัยรุ่นในหนำ กำลังดูดกัญชาอย่างเมามันมันไม่ได้ฟังแน่นอน ไม่ได้ฟังแน่นอนคนกำลังกงเหล้ามันไม่ได้ฟังแน่นอน มันไม่ได้ฟังแน่นอนคนกำลังทำชั่วมันไม่ได้ฟังแน่นอน อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องขอบคุณมากๆแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไอ้วัยรุ่นเร็วๆที่มันได้ฟังและกลับตัวมาไม่ได้มานั่งฟังบรรยายตรงนี้ฟังจากสไลด์เลื่อนทั้งนั้นเลย อาจารย์ผมกำลังดูดบุหรี่วันนั้นมือไม่ว่างกำลังจุดไฟแช็กพอดีอาจารย์สไลด์ขึ้นก็เลยดูๆมาไปก่อนนะบอกอัลลอฮ์รักมึงจริง อัลลอฮ์รักมึงนะรักมากๆอยู่ๆพอจะปัดทิ้งก็ไม่ได้ว่าจุดไฟอยู่ บอกว่าอาจารย์ผมยอมรับอาจารย์กำลัง กงอยู่เนี่ยผมฟังไปด้วยนะเออ เออ ก็ดีกว่าฟังเพลง ก็ดีกว่าฟังเพลงอย่างน้อยที่สุดวันหนึ่งไม่รู้หรอกครับพี่น้องไอ้ที่นั่งอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นอัสบาบให้เราได้เข้าสวรรค์ก็ได้ อินชาอัลลอฮ์เป็นฮะดิษนบีฮะดิษนี่ ท่านนบีกล่าวเอาไว้ว่าอัลฮิกมะห์ดอลละตุลมุมินฮิกมัตนั้นมันหายไปจากคนมุมินแล้วไฮซุวะจดะฮะใครก็ตามที่พบกับมันฟะฮุวะอะฮักกุบิฮะเขาเหมาะสมที่สุดในฮิกมัตอันนั้นเราเข้าใจฮิกมัตในอีกมุมมองอุลามะอธิบายในอีกมุมมองที่เราไม่เคยได้ยินผมก็เพิ่งเจอฮิกมัตหนึ่งความรู้ทางด้านโซเชียลที่อัลลอฮ์ให้เป็นทุกคนไหมครับถามจริงๆอ่ะบางตัดต่อเป็นไหมอ่ะผมตัดต่อเป็นไหมอ่ะไม่เป็นเลยแต่วัยรุ่นบางคนมันตัดต่อได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีเสร็จเลยหนึ่งคลิปเป็นได้ยังไงอ่ะเพราะเก่งเปล่านี่คือท่านได้เจอฮิกมัตอันยิ่งใหญ่แล้วหนึ่งล้านคนห้าร้อยคนเยาวชนมีคนเป็นสื่อโซเชียลชำนาญมีไม่กี่คนหนึ่งในนั้นคือท่านซุมมาลาตุสอาลุนนะเยามาอิดินอานินนะอิมเนียมัตที่อัลลอฮ์ให้วันกิยามะฮ์อัลลอฮ์ถามความรู้ที่อัลลอฮ์ให้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างกับอุมมะฮ์ใช้ประโยชน์อะไรบ้างเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์ทำอะไรบ้างเพื่อรับใช้อิสลามวันนี้พี่น้องครับเผชิญหน้าโซเชียลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจงทำงานศาสนาด้วยโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าคิดว่าเราทำไม่ได้อย่าคิดว่าเราจะทำยังไงขอแค่ท่านมีอัลลอฮ์ขอแค่ท่านต้องการทำเพื่ออัลลอฮ์ท่านจะสูงสุดที่สุดไปน้องครับ
Torah, Psalms and Gospel, then the source of perfect guidance, the glorious Quran.
งานเผยแผ่อิสลามจะมีต่อไปเรื่อยๆจนวันกิยามะห์ ไม่ว่าใครจะเกลียดและจะไม่ชอบอิสลามพี่น้องจำผมไว้อย่าง
La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
น้ำหอมคือน้ำหอม ต่อให้เอาโคลนไปสาดเอาขี้ไปป้ายมันยังคงความหอมของมันเหมือนเดิม
La ilaha illallah, La ilaha illallah,
เพชรคือเพชร ไม่ว่าจะตีแตกขนาดไหน เพชรก็คือเพชร
La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
ก้อนหินไร้ราคาต่อให้ตั้งในตู้โชว์มันก็ไม่มีค่า อิสลามคือของมีค่ามุสลิมจงทำตัวให้สมกับสิ่งมีค่าที่เรามีพี่น้องจงรัก
The reckoning, the final day when all will see their works, remade in soul and body to stand before the Lord.
อิสลาม เพราะคนเป็นล้านที่เขา ไม่มีโอกาส เหมือนที่เราได้รับ
With patience bearing every grief, with thankfulness for all blessings, we are content with destiny, the will of Allah. Faith is belief in Allah.